แสวง ไม่กังวล ทนายอั๋น ยื่นป ป ช สอบร่ำรวยผิดปกติ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.กล่าวถึงกรณีที่นายภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋นบุรีรัมย์ยื่นหนังสือถึงคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช.เพื่อขอให้ตรวจสอบการแจ้งรายการบัญชีทรัพย์สินของนายแสวง ซึ่งมีเหตุร่ำรวยผิดปกติหรือไม่ โดยขอให้ตรวจสอบย้อนหลัง ห้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าตนอยู่ในที่สว่าง ไม่ว่าเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องงานการที่ทนายอั๋นยื่นคำร้องก็ถือว่าเป็นการตรวจสอบ ไม่ได้มีความกังวลแต่อย่างใด แต่เห็นว่าถ้าใช้ความรู้ความสามารถไปทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองก็น่าจะดีกว่านี้ ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่านายแสวงได้มีการแสดงบัญชีทรัพย์สินเพียงรถยนต์หนึ่งคันและจักรยานยนต์สองคันซึ่งเป็นในส่วนของภรรยานายแสวงกล่าวว่าตนมีรถประจำตำแหน่ง ก่อนหน้านี้นายภัทรพงศ์ได้ตั้งข้อสังเกตหลังจากตรวจสอบการยื่นของนายแสวงย้อนหลัง ห้า ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนที่นายแสวงเป็นรองเลขาธิการ กกต.ขณะนั้น โดยระบุว่าจากการรายงานทรัพย์สินดังกล่าวไม่ปรากฏว่านายแสวงได้แจ้งว่ามียานพาหนะแต่ประการใด มีเพียงแค่ของภรรยาเท่านั้นที่แจ้งว่ามียานพาหนะเป็นรถยนต์หนึ่งคันและมอเตอร์ไซค์สองคันเท่านั้น จึงตั้งข้อสงสัยมาตลอดระยะเวลาที่นายแสวงดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการ กกต.อยู่นั้นเดินทางมาปฏิบัติงานที่ศูนย์ราชการอย่างไร ทั้งที่ไม่มีรถยนต์ถือว่ามีความผิดปกติในเรื่องนี้